ทีมงานบอกว่าจะเอา soundbar มาให้รีวิวนะคุณผู้ชม อยู่ไหนนะ เห็นแต่หลอดไฟนีออนไม่รู้เอามาทำไมเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดูหนังก่อนดีกว่านะ soundbar ไม่ต้องใช้ละดูสักหน่อย เฮ้ย โอ้ โห Ultra Slim Soundbar S801B จากทาง Samsung มาแล้วครับผมคุณผู้ชมแม่นึกว่าเอาหลอดนีออนที่ไหนมาวางไว้นะฮะเกะกาโต๊ะไม่ใช่นะฮะความจริงแล้วเนี่ยมันคือ soundbar ที่ slim มากๆตามชื่อเขาเลยนะ Ultra Slim ซึ่งก็เป็น soundbar รุ่นใหม่ประจำปี 2022 นี้จากทาง Samsung ที่สำคัญสเปคข้างในเนี่ยนะเห็นบอกว่ารองรับ Atmos ให้พอ Atmos แบบไร้สายด้วยคุณผู้ชม และนอกจากนั้นนะยังมีฟังก์ชันฟีเจอร์เพียบอีกมากมาย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเขาทำอะไรได้บ้างกับเจ้า soundbar slim หลอดไฟตัวนี้ อย่างแรกเลยนะฮะมาดูที่ดีไซน์กันอย่างที่เห็นกันก็คือ slim มากๆ เป็น soundbar ที่ทั้ง slim นะฮะแล้วก็ทั้งมีดีไซน์สวยงามสีขาวนะคุณผู้ชม ดูมีความมินิมอลไปในตัวนะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับรีโมทสีขาวแบบนี้ มาดูใกล้ๆกันหน่อยนะคุณผู้ชมตัวนี้ด้านหน้าเป็นตะแกรงเสียงออกเหมือน soundbar ทั่วไปนะ แต่ที่สังเกตได้คือโอ้โหคุณผู้ชมมีความบางมากๆนะฮะบางเป็นรุ่นหนึ่งเลยที่บางที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับนอกจากนั้นแล้วบนด้านบนมาดูดีกว่านะฮะก็จะมีตะแกรงเสียงนะฮะออกมาทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะสุดฝั่งนะนอกจากนั้นนะตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มบังคับต่างๆนะเพิ่มเสียงลดเสียงเปิดปิดเครื่องต่างๆนะฮะและก็ มาดูทางด้านหลังกันบ้างดีกว่า ด้านหลังเนี่ยคือต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมว่ามันมินิมอลมากๆคือ แทบจะไม่มีอะไรเลยนะฮะหมายความว่าไม่ใช่ไม่มีอะไรนะหมายความว่ามัน ดูสะอาดตามากนะฮะดูค่อนข้างที่จะเรียบหรูต้องบอกงี้ แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักเนี่ยเขาบอกว่าตัวบาร์เนี่ยเฉพาะตัวบาร์นะอยู่ที่ประมาณ1กิโลกับอีก400กรัมเท่านั้น 1.4 กิโลนะก็ถือว่าไม่หนักสามารถที่จะเอาไปวางตรงไหนก็ได้นี่อย่างวางหน้าทีวีแบบนี้นะคุณผู้ชมไม่บังจอเลยแล้วก็เหมาะมากๆสำหรับคนที่บอกว่าโจทย์คืออยู่ในคอนโดมีพื้นที่จำกัดแต่อยากได้ soundbar ดีๆสักตัวหนึ่งดีไซน์ดีๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของซับวูเฟอร์เขาก็น้ำหนักประมาณ 6.4 กิโลกรัมนะฮะก็ถือว่ากำลังพอเหมาะพอเจาะเลยกับการวางในพื้นที่ที่มีพื้นที่จำกัดนะฮะตัวซับวูเฟอร์อย่างที่บอกไปเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็หรูหราไม่แพ้กันนะครับแล้วก็เท่าที่สังเกตเนี่ยก็คือมีช่องลำโพงออกมา2ด้านเลยคุณผู้ชมปล่อยเสียงออกมาทั้ง2ดอก2ด้านเลยเดี๋ยวมาดูสเปคข้างในของเจ้า soundbar กันดีกว่านะฮะว่าเขาให้อะไรเรามาบ้าง S801B เป็น soundbar ที่มีรูปร่างยาวแต่เรียวนะครับ สาเหตุที่ยาวเนี่ยก็เพราะว่ามีดอกลำโพงถึง 10 ดอกอยู่ข้างในนะฮะ นอกจากนั้นในส่วนของซับวูเฟอร์แยกนะครับ มีดอกลำโพงมาให้อีกด้านละดอกก็คือ 2 ดอกนั่นเองคุณผู้ชมกำลังขับโดยรวมอยู่ที่ 330 วัตต์ soundbar รุ่นนี้รองรับ Dolby Atmos ระบบ 3.1.2 Channel ก็ยิงขึ้นไปและสะท้อนกลับมา 2 Channel นะครับ รองรับ Dolby Digital Plus DTS Virtual X และที่สำคัญเลยใครที่ใช้ Dolby Atmos เนี่ยต้องบอกว่าสามารถใช้แบบ wireless ไร้สายได้แล้วนะฮะปีนี้ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะฮะไม่ต้องไปต่อเสียบสายอีกต่อไป ซึ่งก็บอกว่าเป็นที่แรกของโลกเลยนะครับที่ Samsung นะฮะนำระบบ Dolby Atmos แบบไร้สายมาใช้กับ Soundbar ที่ใช้ในบ้าน และก็ยังมี Space Fit Sound Plus นะฮะซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่สามารถทำให้เสียงเนี่ยปล่อยออกมาได้ตรงกับบรรยากาศสิ่งแวดล้อมในห้องของเรานั่นเองอ่ะมาดูเรื่องของการใช้งานกันบ้างคุณผู้ชม ตัวรีโมทนะฮะออกแบบมาได้แบบ slim มากๆเลยแล้วก็ที่สำคัญสีขาวเนียนตาเป็นมินิมอลสีเดียวกันหมดเลย ปุ่ม basic นะฮะก็จะมี play pause เพิ่มเสียงลดเสียง ในส่วนของตัว soundbar นะฮะแล้วก็ตัว woofer นะฮะตัว subwoofer นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีตัวเปิดปิดเสียงนะครับ mute แล้วก็ตรงนี้นะฮะด้านล่างนะครับเป็นปุ่ม Channel Level ปุ่ม Pair Bluetooth Tone Control แล้วก็ Setting อื่นๆนะครับผมโดยเวลาชาร์จรีโมทนะฮะก็นี่ฮะไม่ต้องใส่ถ่านแล้วนะครับสามารถชาร์จแบตได้ในตัวเลยแอปพลิเคชันต่างๆที่รองรับนะครับก็อย่างเช่น Spotify Connect ใครที่ใช้ Apple AirPlay 2 นะครับตัวนี้รองรับเช่นกัน Chromecast ก็รองรับ แล้วก็นอกจากนั้นในส่วนของการสั่งการด้วยเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Alexa ของต่างประเทศ แล้วก็ของไทยนี่ที่ใช้กันนะฮะก็จะเป็น Google Assistant นะรองรับการสั่งการภาษาไทยด้วย แต่ก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ก็สั่งการกับเจ้าทีวีอยู่แล้วนะฮะก็ไม่ต้องห่วง Soundbar ตัวนี้รองรับเทคโนโลยี Q Symphony Dolby Atmos แล้วก็ DTS-X นะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าพูดถึงโหมดเสียงแล้วนะฮะโหมดเสียงที่ยิบย่อยลงมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาลองกดกันดูดีกว่านะฮะ
Surround.
Surround มีมาให้นะฮะ
Game.
เกมใครที่ต้องการเอาไปต่อกับคอนโซลเครื่องเล่นต่างๆ
Standard.
Standard นะครับโหมดปกติ มาตรฐาน
Adaptive Sound Plus.
Adaptive Sound Plus มีมาให้นะฮะก็ครบครันอยู่ที่คุณผู้ชมจะเลือกใช้แล้ว คราวนี้มาดูเรื่องของการทำงานกับจอทีวีกันบ้างคุณผู้ชม อย่างที่ทราบกันดีว่าตัวของ soundbar เนี่ยสามารถที่จะทำงานร่วมกับทีวีของทาง Samsung ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่ารองรับ Q Symphony นั่นเองก็เป็นการสอดประสานการปล่อยเสียงการทำงานออกมา เรียกว่าแบ่งกันประสานเสียง คราวนี้วิธีเซตง่ายๆนะครับ ตัวนี้เป็น Samsung QN 90B รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Samsung เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเวลาทำงานกับเจ้าตัว Soundbar Samsung เนี่ยก็ง่ายๆเลยกดไปที่รูปของเฟืองนะครับ มาตรงนี้นะฮะ แล้วก็มาที่ Output เสียงนะฮะ คราวนี้นี่แสดงสัญลักษณ์ชัดเจนเลยฮะ Q Symphony อันนี้แปลว่าเราเชื่อมต่อเรียบร้อยเลือกเป็น Q Symphony เรียบร้อยแล้วก็จะเขียนนะฮะว่าโทรทัศน์บวกกับ Soundbar S801B นั่นเองครับ ส่วนการเชื่อมต่อ Dolby Atmos แบบ Wireless ไร้สาย คุณผู้ชมก็เพียงแค่ต่อแบบมีสายไปก่อนนะครับครั้งแรกแล้วเขาโปรแกรมเนี่ยก็จะขึ้นมาหน้าจอเลยนะจะถามว่าต้องการเชื่อมต่อแบบนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมก็เลือกตามขั้นตอนไปนะครับเท่านั้นครั้งต่อๆไปก็จะเป็นแบบไร้สายแล้วนะฮะก็ถือว่าระบบใหม่แบบนี้เพิ่มความสะดวกสบายได้ยิ่งขึ้นนะฮะจากเดิมที่มันมีสายระยงระยางต่างๆก็ถือว่าทำให้สะดวกสบายสะอาดตามากยิ่งขึ้นนะฮะไม่มีอะไรมาเกะกะรกบนโต๊ะแล้วทีวีที่รองรับเนี่ยเป็นรุ่น Q Series ขึ้นไปนะฮะก็ต้องเป็นปี 2022 เนี่ยนะคุณผู้ชมปีใหม่ล่าสุดนี้ในแบรนด์อื่นเนี่ยยังไม่มีระบุนะแต่ตอนนี้ที่แน่ๆแล้วก็คือ Samsung รุ่น Q Series ขึ้นไปถึงแม้ว่าจะเป็น soundbar ที่มีขนาดบางนะฮะแต่ว่าเรื่องของการเชื่อมต่อเนี่ยก็ยังมีให้ครบครันไม่ว่าจะเป็นแบบมีสายหรือไร้สายนะฮะถ้าแบบมีสายก็จะเป็น HDMI eARC ด้วยนะฮะก็จะเป็นแบบ Micro HDMI ก็คือเป็น HDMI นี่แหละแต่หัวเนี่ยจะเล็กเพื่อประหยัดพื้นที่นั่นเองนะทำให้ตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยเรียบเนียนไปในด้านหลังแล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีช่องต่อสาย service นะครับ1ช่องส่วนการเชื่อมต่อแบบมีสายรองรับ Bluetooth เวอร์ชัน 4.2 รองรับ Wi-Fi นะฮะแล้วก็การส่งผ่านไฟล์เสียงไร้สายเนี่ยรองรับไม่ว่าจะเป็น FLAC ALAC SBC AAC นะฮะ คอมเมนต์ที่ผมมีกับเจ้า soundbar ตัวนี้นะฮะอย่างแรกเลยได้ในเรื่องของดีไซน์ใครที่อยากเอาไปวางไว้ไม่ว่าจะบนโต๊ะทำงานนะฮะในห้องที่มีพื้นที่จำกัดเนี่ยเหมาะมากๆเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีความบางแล้วก็น้ำหนักเนี่ยโลกว่าๆเท่านั้นที่สำคัญยังสีเนี่ยเรียบหรูไปเป็น minimal design ในตัวนะสีขาวแบบนี้เนียนกริบเลยได้เสียงที่ใหญ่เกินตัวต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมเพราะว่ารองรับ Dolby Atmos ด้วยนะฮะ DTS:X ก็รองรับ Q Symphony ก็มีอีกนะครับก็เลือกใช้งานได้แต่ถ้าใครต้องการดูหนังแบบจริงจังมากๆนะฮะอยากได้กำลังขับเยอะๆมีห้องพื้นที่ขนาดใหญ่นะใหญ่ไปอีกก็แนะนำให้ซื้อรุ่นที่ใหญ่กว่านี้นะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเสียงเนี่ยดีเลยนะฮะในระดับห้องที่ไม่ใหญ่มากนะฮะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการส่งผ่านภาพ 4K Pass Through นะครับผ่านเจ้าตัว Soundbar เนี่ยตัวนี้ยังไม่รองรับอีกเรื่องหนึ่งก็คือสาย Optical นะตัวนี้ไม่รองรับนะฮะเพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อเสียงเป็นสายผ่านสาย Optical เนี่ยเข้ามาที่ตัว soundbar ได้นะฮะใครที่ไม่มี ARC eARC ต่างๆเนี่ยนะก็เสียใจหน่อยนะฮะไม่สามารถเชื่อมต่อได้ มาดูของที่ให้มาในกล่องกันบ้างนะฮะมีรีโมทคอนโทรลก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ slim design ตัวยึดนะฮะไว้เผื่อต้องการที่จะยึดกับกำแพงยึดกับผนังต่างๆ แล้วก็สาย HDMI นะฮะในส่วนนี้จะเป็นด้านที่เป็น Micro HDMI ที่เอาไว้เสียบกับเจ้าตัว Soundbar นะเพราะว่าช่วยในการประหยัดพื้นที่นั่นเอง ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น HDMI ปกตินะฮะรวมถึงคู่มือพร้อมใบรับประกันนะฮะ Soundbar Slim Design แบบนี้รองรับ Dolby Atmos แล้วก็แบบ Wireless ด้วย คุณคิดว่าราคาจะอยู่เท่าไหร่ ต้องบอกเลยนะฮะว่าหมื่นนิดๆนะฮะ 15,990 บาทเท่านั้นนะฮะซึ่งทางโชว์รูม AV Value มีวางจำหน่ายแล้วนะฮะก็ต้องขอขอบคุณทาง AV Value ด้วยนะฮะที่นำ soundbar ดีไซน์แบบเก๋ๆแบบนี้มาให้เราได้รีวิวกัน ใครที่สนใจก็ไปดูที่โชว์รูมของเขาได้ ถ้าจะให้ฟันธงสำหรับคนที่ควรซื้อต้องซื้อแน่นอนเลยนะฮะ ได้ดีไซน์แล้วก็ Dolby Atmos ไร้สายนั่นเอง เช่นเคยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่องเรากันเยอะๆนะฮะ เวลามีรีวิวอะไรต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมก็จะสามารถเห็นได้ก่อนใครเลย นอกจากนั้นถ้าใครอยากให้รีวิวอะไร หรือมีสินค้าใหม่ๆ สามารถส่งมาให้เรารีวิวกันได้นะครับผม อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณยังไม่รู้ อย่าเพิ่งซื้อครับ